ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้โอ้รัศมีสิพามาเฮ็ดไข่เจียว ไข่เจียวซื่อๆก็ยังสิมาเว้าให้หมู่สู่หมู่ฟังอยู่บ่ บ่จ้า ไข่เจียวใส่ดอกสโหนจ้าที่รักค่ะ เจียวไข่ใส่ดอกสโหนจ้า มื้อนี้ว้าวดอกสโหน ปลูกไว้เองเนาะ เขาเพิ่นว่ามักหยังกะ หาแนวมาปลูก ปฏิว่าป๊าดมื้อนี้ คือใส่ชุดงามแท้คะเพิ่นว่าโอ๊ยชุดกับคนเคยจะบ่เข้ากันแท้ <laughs> มื้อนี้สิไปวัด สิไปเพลจ้าที่รักขาสิไปเพลเด้อจ้า หุงข้าวไว้แล้ว สิไปเพลแล้วก็สิ เอาน้ำปานะไปเพลมื้อนี้มีสิไปสองวัดพู้นจ้ะ สิไปสองวัดจ้า วัดป่าวิเวกธรรมคุณเพิ่นนั่น ผสมกันแล้วก็เอาลงเลยจ้ะ อยู่วัดป่าวิเวกธรรมคุณ เพิ่นสอบธรรมสนามหลวง ก็เลยสิเอาน้ำปานะไป แล้วก็เอาอาหารไปเพล แล้วก็มีมื้อนี้มีอีกวัดหนึ่งคือเพิ่น ฉลองวันเกิดหรืออายุวัฒนะเนาะ มื้อนี้สิไปทำบุญแล้วก็มีโรงทานจ้ะมีโรงทานพร้อม มีโรงทานอยู่พู้นนำ แล้วสิไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งเด้อโรงทานเด้อ โรงทานหยังที่อั่นเจ้าของก็มีส่วนร่วมแหน่ อ่าตามกำลังศรัทธาเนาะส่วนร่วม มีส่วนร่วมกับเพิ่น ก็เลยสิไป ช่วยเพิ่นไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นนำ จ้ะ ไปทำบุญพร้อม นะคะ รอสุกจ้าเสร็จแล้วจ้า ป๊าด คือหลายแท้บู๊ย ปุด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  สุดยอดเลยจ้าไปกินกันจ้า กินบ่เบิด สิ่งที่ขาดไม่ได้ กินเข้าไปพร้อมกัน อืม แซ่บปานนี้ตัวนี้ กินง่ายกว่าลวก ไม่มีกลิ่นอะไรเลย สุดยอดเลยจ้ะ กินเข้าไปพร้อมกัน ทำให้อิ่มนาน ทำให้อิ่มนานสมานลำไส้ เฮ็ดให้บ่หิวง่าย กินข้าวแล้วจั่งไปจากวัด เพราะว่าไปเพลเนาะก็เลยสาย สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามชม ขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ ที่ชมให้ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ